สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ไม้ยมหอมงานเคลือบสีมะเกลือนะครับ ใส่ชุด CZ Max นะครับ เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิล ตัวนี้เป็นทรง CZ สแตนดาร์ดนะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่นะครับ พร้อมครอบไกอาลูสีดำกับครอบแม็กด้วยนะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจหรือ Line ID ได้เลยนะครับ ราคาเบาๆเหมือนเดิมครับ
Niggas in my grill tryna phase me.